แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ทั้งประเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอานะ
จากแล้วเพชรก็อยากจะจะมาคำตอบนี่แหละครับ
ก็นั่นแหละมันก็มีแค่นั้น
ว่า แต่ถ้ายอมรับว่าเป็นคนทักไปเอง ก็โอเคแต่ถ้าหยุดแล้วนะตอนนี้ที่แบบไม่ได้คุยอะไรกันแล้วก็คือว่า
อย่างเช่นเรื่องเฟซน่ะเฟซที่ตั้งขึ้นใหม่อ่ะเพชรก็รู้อยู่ไม่ใช่เหรอว่า อะไรเวลาคนทักข้อความโน้นนี่เข้าไปมันก็เห็นอยู่แล้วว่าใครบ้าง
เฟซส่วนตัวเพชรไม่รู้แต่ถ้าในเพจอะเพชรรู้
ไม่ เฟซน่ะเราก็ไม่ได้ตั้งขึ้นเองไอ้ต้าไอ้ต้ามันทำให้เบอร์โทรก็มันผูกกับเบอร์โทรไอ้ต้าไม่ใช่เฟซของเรา เราแค่ตั้งขึ้นมาเพื่อไปดูแลเพจเฉยๆ อืม ก็มีแค่นั้นแหละไม่มีอะไร แล้วจะบอก แกยังไงทีเนี้ย
บอกผู้ใดครับ
เอาก็บูมคิวไง แล้วก็คิดมากอีกโน่นนั่นนี่อีกเราไม่รู้เรื่อง มีแต่เอาเรื่องเก่ามาพูดทั้งนั้น
แต่ก็จะก็คือยอมรับว่าเป็นคนทักไปเองแต่ว่า
นั่น คือตอนนั้นน่ะมันไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไงก็คือเราเนี่ย ก็คือเราคิดว่าคนอื่นไม่รู้เราก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาของเราไงเข้าใจไหมเพราะว่าเฟซเราน่ะกับกับเฟซมันน่ะเราบล็อกแล้วแล้วทีนี้เราเราก็ไม่รู้ว่า เรา จะทักหามันได้ยังไงเราเราจะติดต่อมันทางหาหามันได้ยังไงเพราะว่าตอนนั้นน่ะก็เพชรมาบอกว่า อ่า อะไรอ่ะ พี่บูมพี่คิวรู้เรื่องกับไอ้ไอ้นี้ด้วยนะรู้นั่นนี่น่ะก่อนงานกฐินเราก็เลยไม่สบายใจไงเราก็เลยหาวิธีที่จะไปคุยกับมันว่ามันต้องการอะไรมันทำอะไร เราพยายามที่จะหาทางติดต่อกับมัน แล้วพอดีน่ะ มันน่ะ มันมีข้อความเก่ามันที่อยู่ในเพจนี้ไงเพจ เพจเพจเดิมของเราอ่ะ มันมันทักหา เพจเราอ่าเฟซเราไม่ได้มันก็ทักเข้าไปในเพจ เราก็เลยกดเข้าไปดู ดูเออรู้ว่ามัน พอแต่รู้ว่ามันแล้วมัน เราก็เลย อะไรพิมพ์ว่าเอาเบอร์โทรมาอะไรประมาณนี้ แล้วก็ แล้วเราก็มันได้โทรเราก็ไม่ได้ทักอะไรไปเยอะก็เงียบไปเพราะว่า ช่วงหลังๆก็รู้ว่าเออ บูมคิวรู้แล้วว่าจะแก้ปัญหาโน่นนั่นนี่ให้แล้วเราก็เลยไม่ได้สนใจอะไรกับมัน แค่นั้น นั่นแหละ แต่ว่าถามว่าปัจจุบันนี้ยังคุยกับมันไหมยังโน้ตอะไรคุยก็คือมันไม่มีช่องทางอะไรที่จะคุยแล้วปัจจุบัน แล้วเราก็ไม่คิดว่าจะคุยกับมันด้วยซ้ำไม่แต่จะเป็นขามันตายเลยเลยอยู่ไซบนนี้ภาพไปเนี่ยเป็นอย่าง
เว้ย
บางครั้งอ่ะเราก็อยากคุยเราเราเราก็คิดว่าเราอยากคุยกับมันอยู่ว่า เนี่ยคล้ายๆกับต่อสายให้บุ๋มคิวแล้วก็เราฟังด้วยก็ได้ว่า คือมันต้องการอะไรกันแน่แบบว่าเนี่ยก็คือเรื่องที่มันพลาดไปแล้วก็ให้มันจบจบไปไม่ต้องมา มันต้องการอะไรมันอยากได้อะไรแค่นี้ เราก็อยากจบจบไปเหมือนกัน
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย